หลังจากนั้นเขาก็ลงไปในท่อระบายน้ำที่โหดที่สุดมากที่สุด ซึ่งท่อระบายน้ำนี้เป็นท่อระบายน้ำที่โหดที่สุดที่เขาลงไป ถ้าอยากไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ถ้าใครอยากไปเล่นดูแล้วก็ไปกันเลย โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นี่เราจะมาเล่นในท่อระบายน้ำกันเลย มา ก็คือเนื้อเรื่องนะครับ เป็นเนื้อเรื่องอยู่ โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรเดีย จะเดินนี่ครับ เข้าไปได้ไหมเนี่ย กล้าไป เฮ้ย ไปเหยียบได้ว่ะ เหยียบได้ ได้ มันจะเป็นอะไรที่จะต้อง ปิดก่อน ต้องปิดก่อนตอนนี้ ผมกลัวมันเข้ามาจัมป์สแกร์ <coughs> เจอน้องหมานี่มันโหดจริงๆ มีบ้างด้วย เอ๊ะ ไม่ตายเหรอ ไม่ตาย อยากลองกระโดดลงไปไหมล่ะ ก็เลยจะเดินไปทางนี้ ก็เลยเจออะไร เจอน้ำก็เลยจะเดินไปแต่โอเคนะครับ เราก็เฮ้ย นี่มัน ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ไม่ได้วะ เราจะมาทำยังไงดี ทำยังไงดีนะเอ่ย พาร์ทนี้ แรก ปั๊บ ปั๊บ รหัส ผมลองว่า 11355 ไม่ได้ ประมาณ 08 เอ้ย รีบแก้เร็ว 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 รหัส เอ้ย รหัส PG 123 9 987 ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันก็เป็น 34277 ไม่ได้ โอ้ ไม่ได้ 1234 ไม่ได้ 6754 ไม่ได้ อะไรเนี่ย อ้าย เป็น 9999 เป็น 0172 ไม่ได้ ต้องไปสู่ชั้นสู้ก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รู้แล้ว จำนวนนี้หรือเปล่า 1 4 3 ไม่ใช่ จำนวนเลขที่เราข้ามไม่ได้ มา มาก่อน ตอนนี้มีสัตว์ประหลาดเยอะมาก โอ้ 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 ลิชิต มันเป็นทางขึ้นกับทางลง ต้องแก้เครื่องไฟฟ้าละ เฮ้ย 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 แค่นี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อะไรนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม พาร์ทต่อไปก็จะเป็นเนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เนื้อเรื่องท่อระบายน้ำนะ คือเนื้อเรื่องก็คือเนื้อเรื่องการจัดการปีศาจนะครับ การจัดการนั่นแหละ สัตว์ประหลาดนั่นแหละ หรือว่าผีนะครับ การจัดการมานะครับ คูณ 2 เลย ผมจะสอนจัดการคูณ 2 นะครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องเฉยๆนะ ใครที่ชอบนะ บ๊ายบาย